นะครับ อันนี้วิธีต่อนะครับมอเตอร์ brushless นะครับ ในกรณีที่ต่อตามสีปกตินะครับ อ่าตัวมอเตอร์นะครับ เขียวเขียวนะครับ เหลืองเหลืองน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ส่วนสายก็เหลืองเขียวน้ำเงินตามของมันเลยนะครับ ครับ มันจะหมุนขวานะครับ ถ้าต่ออย่างนี้ นะครับ อันนี้คือการหมุนขวานะครับ ในกรณีลูกค้าบางคนบอกว่าทำไมมันหมุนถอยหลังนะครับ ถ้าเรามันหมุนขวาอยู่ ถ้าเราต้องการจะสับให้มันเป็นหมุนซ้ายนะครับ นะครับ ให้ทำการเปลี่ยน สายสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับตัวมอเตอร์นะครับ สีเขียวไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ น้ำเงินกับเหลืองนะครับ ส่วนสายของตัวมอของสายไฟกล่องนะครับ อ่า อันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเงินนะครับ ให้เราเปลี่ยนเขียวกับเหลืองแทนนะครับ สับเขียวกับเหลืองนะครับ นะครับ อันนี้นะครับเราจะมาลองกันนะ ปิดกัน นะครับ นะครับหมุนกลับทางแล้วนะครับ อันนี้มอเตอร์นะครับ ตอนแรกหมุนทางขวานะครับ ตอนนี้จะหมุนซ้ายนะครับ นะครับ วิธีการปรับจับนะครับ ก็คือให้ตัวชุดของมอเตอร์นะครับ ให้สับแค่น้ำเงินกับเหลืองนะครับ สีเขียวต่อเหมือนเดิมนะครับ เขียวๆ นะครับ ส่วนสายของกล่องนะครับ ให้สับที่เหลืองกับเขียวนะครับ น้ำเงินต่อตรงเหมือนเดิมนะครับ น้ำเงิน สับเขียวกับเหลืองอย่างแค่นี้นะครับ